จากที่ว่าเราตอนแล้วพี่น้อง ก็เอามาชำพี่น้อง ไอ้มะเขือพวง อู้ ลมแรงครับพี่น้อง แตกใบพร้อมดอกพี่น้อง ชำแล้วแล้วแตกใบออกมาพร้อมดอกพี่น้อง โอ้ย ลมแรงครับ ฝนสิตกพี่น้อง นี่พี่น้อง แตกใบมาใหม่ ดอกก็ออกพร้อมพี่น้อง เนี่ย เอาไปปลูกแป๊บเดียวก็หน่วยออกได้กินแล้วพี่น้อง ตอนมาจากไอ้ต้นข้างๆกันนะพี่น้อง แล้วก็มาชำ แตกใบพร้อมดอก กำลังงามเลยพี่น้อง เอาลงดินแป๊บเดียวก็สิได้กินหน่วยละ บักไอ้เขือพวง ตอนเองพี่น้อง ตอนเองชำเอง โอ้ย ลม ฝนสิตกพี่น้อง แต่ว่าฮ้องซื่อล่ะฟ้า เที่ยบ่ตกจักเที่ย ร้อนก็ร้อนพี่น้อง